สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูในส่วนของ แนวโน้มหรือว่า โอกาส ที่จะเกิดฝนในช่วงเดือน พฤษภาคมนะครับซึ่งก็คือเดือนหน้านะครับว่า จะมีโอกาสที่จะมี ฝนมากขนาดไหนนะครับในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับ สำหรับเดือน เดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นช่วงรอยต่อระหว่างที่จะเปลี่ยนจาก ฤดูแล้งหรือว่าฤดูร้อนนะครับ ไปสู่ในส่วนของ ฤดูฝนนะครับ ซึ่งสภาพอากาศโดยทั่วไปช่วงต้นเดือน ช่วงกลางเดือนตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยลักษณะอากาศจะมีความร้อนนะครับแล้วก็จะมีความแปรปรวนของอากาศค่อนข้างจะสูง เนื่องจากว่าช่วงนั้นก็จะเป็นช่วง ที่เป็นช่วงสุดท้ายของหน้าร้อนแล้วอากาศจะร้อนนะครับอุณหภูมิจะสูง ในขณะเดียวกันก็มีบางช่วงนะครับที่จะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับเพราะฉะนั้นก็จะเกิดแนวปะทะระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็นนะครับ ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนพฤษภาคมก็มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับ หรือว่าฝนฟ้าคะนองแล้วก็ในส่วนของ ลมกระโชกแรงนะครับนั่นคือในช่วงแรกนะครับก็คือช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงประมาณกลางเดือนนะครับก็ยังเป็นช่วง เปลี่ยนถ่ายฤดูก็คืออยู่ในว่าอยู่ในช่วงฤดูแล้งช่วงสุดท้ายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอ ประมาณหลังกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยลมก็จะเปลี่ยนทิศนะครับเป็นลักษณะของลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดเอาความชื้นนะครับ มาปกคลุมประเทศไทยทั้งภาคนะครับทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตะวันออกแล้วก็ใต้นะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณช่วง หลังจากกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเกิด การเปลี่ยน ฤดูกาลนะครับไปสู่ฤดูฝนเพราะฉะนั้นช่วงนั้นก็จะเริ่มมีฝนเยอะแล้วแล้วขณะเดียวกันก็จะมีพวกพายุ depression เข้ามาแล้วก็คือเป็นพายุใน พายุโซนร้อนเข้ามาแล้ว ซึ่งก็จะแตกต่างจากในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับที่ค่อนข้างจะ กินพื้นที่แคบแล้วก็เกิดในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะจำกัดนะเพราะฉะนั้นก็ในส่วนของพายุฤดูร้อนก็ปีนี้ให้น้ำ มาเติมแต่ละพื้นที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับคาดการณ์นะครับก่อนจะไปดูคาดการณ์วันที่ฝนตกมาคาดดูปริมาณที่คาดว่าจะมี น้ำฝนนะครับเกิดขึ้นนะครับเป็นปริมาณฝนสะสมในแต่ละพื้นที่นะครับของ ช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ ปริมาณฝนสะสมในหนึ่งเดือนนะครับในรอบหนึ่งเดือนนะครับก็จะมีสูงสุดก็คือสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับก็คือสีน้ำเงินเข้มนี่นะครับออกน้ำเงินในสี่ร้อยมิลลิเมตรอยู่โซนในส่วนของ ภาคใต้ฝั่ง อันดามันนะครับก็คือแถว พังงากระบี่ภูเก็ตไรโซนนี้นะครับก็จะเกิดในส่วนของ ปริมาณฝนเยอะนะครับประมาณฝนสะสมในเดือนนั้นประมาณสี่ร้อยนะครับเดือนพฤษภาประมาณสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ลดหย่อนลงมาเป็นสามร้อยมิลลิเมตรนะครับส่วนภาคอีสานก็ จะมีพื้นที่ที่อยู่ริมนะครับอีสานตอนบนอยู่ที่ประมาณสองร้อยมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็อีสานตอนล่างตรงนี้ด้วยนะครับรวมทั้งในส่วนของ ตะวันออกนะครับก็สองร้อยมิลลิเมตรนะครับแล้วก็สามร้อยมิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นตะวันออกโซนนี้ก็จะเยอะนะครับช่วงนี้ก็น่าจะได้รับฝนเยอะอยู่ในส่วนของจันทบุรีและตราด แถวนั้นนะครับก็มีปริมาณฝนที่ค่อนข้างจะจะเยอะอยู่นะครับ แล้วก็บางส่วนของภาคเหนือนะครับโซนตอนบนนะครับก็ประมาณสองร้อยมิลลิเมตรนะครับ ตรงกลางตรงนี้ก็สองร้อยมิลลิเมตรที่เหลือก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับปริมาณฝนสะสมในช่วงเดือนพฤษภานะครับแล้วตรงนี้ก็จะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับจะค่อนข้างน้อยหน่อยหนึ่งร้อยยี่สิบจุดนี้นะครับ ก็จะมีหลายๆจุดที่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็สี่ร้อยนะครับนี่คือคาดการณ์ปริมาณ ฝนสะสมนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ได้จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ได้ทำโมเดลไว้นะครับก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของ ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเป็นคาดการณ์ปริมาณ ฝนสะสมในช่วงเดือนพฤษภาคมของ ประเทศไทยทุกภาคนะครับก็คือเยอะสุดก็คือโซน ภาคใต้ฝั่งอันดามันนี่นะครับประมาณสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับซึ่งก็ฝนตกชุกนะครับแล้วก็ ลดหย่อนลงมาก็จะเป็นสามร้อยมิลลิเมตรนะครับรวมทั้งภาคตะวันออกด้วยนะครับ นี่คือในส่วนของปริมาณ ฝนสะสมนะครับทีนี้ไปดูปริมาณฝนที่จะเกิดบ้างนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ไล่ไปทีละภาคนะครับ ก็ในส่วนของภาคเหนือนะครับที่ทางกรมอุตุได้ทำข้อมูลไว้ก็คือ อุณหภูมิในช่วงเดือนพฤษภาจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก นะครับสูงสุดแล้วก็ต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ลม ปริมาณฝนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ จำนวนวันที่ฝนตกนะครับตรงนี้น่าสนใจเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับใน สามสิบเอ็ด วันของเดือนพฤษภาคมเนี่ยน่าจะมีฝนประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด วันนะครับแล้วก็ความชื้นสัมผัสของชั้นบรรยากาศประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือภาคเหนือนะครับ ต่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ ในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดและต่ำสุดก็จะเท่ากับภาคเหนือนะครับในส่วนของภาคอีสานนะครับก็คือ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก นะครับสูงสุดแล้วก็ต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ปริมาณน้ำฝนนะครับก็มีแนวโน้มจะเยอะกว่าภาคเหนือหน่อยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับปริมาณน้ำฝนสะสมในเดือนนี้นะครับโดยเฉลี่ยทั้งภาคนะครับ แล้วก็ วันที่ มีฝนนะครับจากทั้งหมดสามสิบเอ็ดวันก็คือจะมีฝนประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด วันนะครับ ซึ่งก็หมายความว่ามีฝนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะแล้วก็ ความชื้นสัมผัส เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับภาคเหนือนะครับ มาที่ภาคกลางนะครับภาคกลาง อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ ต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ ปริมาณฝนสะสมนะครับจะน้อยกว่าภาคเหนือเออจะน้อยกว่าภาคอีสานนะครับแต่เท่ากับภาคเหนือนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ จำนวนวันฝนที่ตกนะครับก็จะลดลงมาจากภาคเหนือกับภาคอีสานนิดนึงก็คือประมาณ สิบสามถึงสิบหก วันนะครับ ความชื้นสัมผัสก็เท่ากับทั้งสองภาคนั้นก็คือ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือภาคกลางนะครับ ต่อไปภาค ตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกก็ปริมาณฝนค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดก็คือ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสแล้วก็ต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ ความเร็วลมก็จะจะเยอะกว่าภาคเหนือกับ ภาค กลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ปริมาณฝนสะสมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะครับซึ่งเยอะนะครับถือว่าเยอะเมื่อเทียบกับสามภาคที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้ วันนี้เกิดฝนก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด วันนะครับความชื้นสัมผัสก็สูงกว่าทั้งสองภาคสามภาคนั้นก็คือ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับมาดูภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามันนี่นะครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสแล้วก็ความเร็วลม สิบห้าถึงสิบสาม นะครับ ปริมาณฝนเยอะนะครับ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ฝนตกเยอะนะครับในส่วนของฝั่งอันดามันนะครับ วันที่เกิดฝนก็หลายวันนะครับจำนวนวันที่เกิดฝน สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ความชื้นสัมผัส แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความชื้นสัมผัสก็สูงนะครับนี่คือภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับก็ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ ต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ปริมาณฝนก็คือ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ค่อนข้างจะน้อยนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันตก แล้วก็ จำนวนวันที่เกิดฝนก็คือประมาณ สิบสองถึงสิบห้า วันนะครับ ความชื้นสัมผัสก็ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นปริมาณฝนที่ค่อนข้างจะน้อยน้อยกว่าทุกภาคเลยนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ก็เป็นสรุปภาพรวมของคาดการณ์ปริมาณฝนที่จะเกิดขึ้นในช่วง เดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งเป็นช่วงรอยต่อระหว่างหน้าฝนกับหน้าร้อนนะครับก็คือช่วงแรกก็ยังเป็นหน้าร้อนแล้วก็หน้าแล้งอยู่แล้วก็จะมีลักษณะของความแปรปรวนของอากาศสูงเหมือนกันเนื่องจากว่าอาจจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วงนั้นแล้วก็หลังจากครึ่งเดือนหลังก็จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะการเปลี่ยนฤดูนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับที่มาแชร์กับทุกท่านนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ได้ทำข้อมูลไว้แล้วก็ทางส.เกษตรวันหยุดก็ได้นำมาแชร์ข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ